นี่คือเกมที่ลูกค้าเรามากับเรือเหาะ ลูกน้องและเราเดินทางมา renovate โรงแรมลึกลับแห่งนี้ให้สวยงาม Ancient Fort นำเสนอเกมภาพสีและ character สไตล์ Studio Ghibli ที่มีทั้งสิ่งเหนือธรรมชาติ เราต้องสั่งการให้สัตว์วิเศษทำความสะอาด จนถึงปรับปรุงให้ที่นี่กลายเป็นโรงอาบน้ำที่แขกพึงพอใจ เราอยู่บนฟ้าท่ามกลางกาแล็กซี่ที่สวยงาม นี่คือเกมที่ยังอยู่ในระยะพัฒนา Hotel Galactic เหมือนเขาจะแอบมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับจอมวายร้ายด้วยนะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมเราก็มาลองเล่นกันดู
สวัสดี
เกมนี้ยังอยู่ในระยะ closed alpha นะคะ ก็คือระยะเริ่มต้นสุดๆ ของการพัฒนาก็ต้องขอบคุณผู้พัฒนาเกมด้วยนะคะ ที่ให้โค้ดพวกเรามาลองเล่นกัน อันนี้คืออะไรอ่ะ วิธีการ move camera สามารถคลิกกับ interact โอเคก็ดูเป็นคีย์ทั่วไปนะ
ได้
ลองไปลุยกันดูสิไปอู้ดูจีอู้นี่คือห้องแรกที่เราต้อง renovate กันงั้นเหรอ น้องน่ารักมาก น้องชื่อสะพานนะคะดิฉันขอออกเสียงว่าสะพานแล้วกันเนาะ How wonderful to finally see you เยี่ยมจริงๆที่ได้เจอคุณ
ยอด
ฉันมาโคและทักยุกตื่นเต้นมากๆที่จะได้เจอคุณ คุณจะต้องช่วยให้เรา renovate โรงแรมแห่งนี้ให้เจริญรุ่งเรือง ฉันดีใจที่จะช่วยจะให้ฉันทำอะไรล่ะ กระตือรือร้นดีนี่ แขกจะมาถึงเย็นนี้ ฉะนั้นเราก็พอจะมีเวลาที่จะทำความสะอาดโรงแรม เดี๋ยวแขกมาถึงเย็นนี้ สภาพโรงแรมคือบ่ได้เลยนะ ไม่รู้สิสะพานนายนำเลย นายจะให้ฉันทำอะไรอ่ะ โอเคงั้นเราก็มาเริ่มดูซิว่าตรงไหนมีขยะ ตรงไหนมีเฟอร์นิเจอร์ที่พังบ้าง เธอไม่ต้องลงมือทำอะไรเองทั้งสิ้นเลยนะ แค่บอกเราว่าให้เราทำอะไรอู้อู้แอนิเมชันดีมาก นี่คือ close alpha จริงปะโอเคเข้าใจนะ คือคลิกไปแล้วมันก็จะมีวงล้อ option ขึ้นมา ก็ให้เราเลือกซ่อมซ่อมซ่อมแล้วน้องก็จะมาทำอู้เราสามารถหมุนเมาส์ซูมเข้าซูมออกได้ก็คือจะเป็นสไตล์บ้านตุ๊กตาที่เราเลื่อนซ้ายขวาบนล่างได้ โอเค ตอนนี้ก็จะมีลิฟต์นะคะภาพรวม มันเป็นสไตล์สตูดิโอ Ghibli จริงๆด้วยอะโอเค เดี๋ยวต้องสั่งน้องทำงานแล้วนะคะ อันนี้คือถังขยะ เราก็จะเลือกไปที่ clean ใครจะมา clean โอ้น้องกวางคนนี้มา clean น่ารัก มาล็อบบี้นี่ก็ต้องซ่อมไหมโอเคล็อบบี้ก็ต้องซ่อม โอ้ detail ดีอ่ะเขาก็จะเอาไม้มาโยน เดี๋ยว แล้วพวกเจ้าเอาไม้มาจากไหนอ่ะ วิ่งมาตรงข้างลิฟต์ก็จะมีกล่องใส่ไม้ตรงนี้ดิฉันเดานะว่าเราก็จะมีอุปกรณ์และลูกน้องมากกว่านี้เมื่อเรา progress ไปเรื่อยๆอ่ะน้องอยากคุยกับเราและเหมือนจะบอกว่าทำเสร็จแล้วใช่หรือไม่อุ้ยพอทำความสะอาดเสร็จพื้นก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขอบคุณนะที่ช่วยลูกชายฉันทำความสะอาดสถานที่นี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะ สั่งการอย่างเดียวเลย แต่ก่อนที่ท่านทั้งสองจะดำเนินการต่อเรามีปัญหาสำคัญที่จะต้องดูแล คืออะไรอะเรื่องอะไรคะเฟอร์นิเจอร์มันตกแล้วมันบล็อกทางเดินน่ะ พวกเราก็เลยมาทำงานตรงนี้ไม่ได้ ต้องอาศัยมือพระเจ้าอย่างพวกคุณช่วยย้ายของออกให้หน่อย มันไม่ยากอะไรเลย คุณแค่ลากพวกเราคนใดคนหนึ่งเข้าไปในห้องนั้น แล้วก็ให้พวกเราขนของออกให้หมด อ๋อ ก็คือเราทำหน้าที่เป็นเหมือนพระเจ้าของพวกเขาเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะขึ้นฟีเจอร์ drag and drop ขึ้นมาให้ดูหุยมันแปลกใหม่ น่ารัก อ่ะ ลากเข้ามาตรงนี้ เสร็จปุ๊บก็คลิกให้เขาทำความสะอาดได้ไหม โอ้นี่ไงคะ คลิกได้แล้ว แล้วเขาก็จะเริ่มทำความสะอาดนะคะ ของออกจากประตู โอ้ ของค่อยๆหายไปทีละชิ้นทีละชิ้น ฝั่งนี้ก็มีคนมาเชียร์2คนค่ะ อยากจะเดินไปตรงนู้นแล้วเหมือนกันใช่ไหมลูก เรียบร้อยเดินได้ และหลังจากการทำลายสิ่งกีดขวางก็เก็บไม้มาได้2ท่อนหิน1อันก็เอาไปเก็บในคลัง โอ้โอเคทำงานได้ดีมาก อย่างที่คุณเห็นตอนนี้โรงแรมมีห้องไม่กี่ห้องอะนะ เราอยากจะรองรับแขกได้มากกว่านี้อู้ detail โต๊ะทำงานนี้ทำไมดูดีอย่างนี้คะเนี่ย เราสามารถเข้า construction mode ด้วยแพลตฟอร์มตรงนี้ และก็หาที่ดีๆในการวางห้องพักแขกอันใหม่ นอกจากนี้มาโคกับพ่อของฉันก็อยากจะมีห้องน้ำส่วนตัว โอเค ได้ก็คือต้องสร้างห้องน้ำส่วนตัวให้เหล่าพนักงานด้วยค่ะ ยังไงนะเราก็จะต้องเลื่อนมาแล้วก็ซูมเข้าตรงนี้ดูสิคะนี่ก็จะเป็น Station Construction Platform ที่เราคลิกไปแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการโอ้ มันก็จะมี grid ตรงนี้นะคะ มาดูซิพวกเราจะเพิ่มห้องนอนแขกตรงด้านหน้าดีไหมคะ เอาไว้ชั้น3ดีไหมคะ เราก็จะคลิกค้างแล้วก็ลากจนกว่าจะได้ขนาดที่ต้องการค่ะ อ๋อ นี่ไงเขาจะให้ทำขนาดนี้3คูณ2ก็พอ ไหนๆเราก็อยู่ในโหมดนี้แล้วเราก็ทำห้องน้ำให้คุณพนักงานด้วยดีกว่าไหม ต้องบอกก่อนนะคุณผู้ชมว่าเกมนี้ยังมีบั๊กที่รู้กันอยู่ 4-5 อย่าง เนื่องจากผู้พัฒนาเกมเขาเพิ่งจะพัฒนามาได้ 11 เดือนเท่านั้นเอง ทำตรงไหนดีถึงจะไม่ต้องผ่านห้องแขกคะเนี่ยคุณทำข้างล่างได้ไหม ถึงแม้ว่าภาพที่มองเห็นชั้น2มันจะเป็นเหมือนกับว่าขึ้นลิฟต์มาปุ๊บต้องเข้าห้องนี้ถึงจะเข้าห้องนี้ได้มันไม่ใช่นะคะ มันมี hallway อยู่ ฉะนั้นเราจะให้ห้องน้ำพนักงานอยู่ตรง hallway ชั้น2แล้วกันค่ะ ขนาด2คูณ2ไป bathhouse ดูเป็นจุดเด่นอย่างบอกไม่ถูก ก็จะเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ2คูณ2ก็ครบ ซึ่งเราเดาว่าไม้นี่น่าจะมีวันหมดแล้วพวกเราจะต้องไปตัดหรือเปล่า ดูด้านหลังสิ ด้านหลังก็จะเต็มไปด้วยไม้และหินค่ะ โอ้ ซึ่งคลิกไปก็จะมีให้ตัดจริงๆด้วยค่ะ เลือกมุมห้องได้ดีเลยครับ ชอบมาก โอเค ขอบคุณที่ชมนะ หลังจากลากขนาดห้องต่างๆแล้ว พวกเราก็จะขนไม้ขนหินไปที่ห้องเหล่านั้น เพื่อทำการก่อสร้าง ในระหว่างที่รอคุณสามารถคิดเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ โอ้ เรา craft เฟอร์นิเจอร์ได้ด้วยงั้นเหรอคะ เราก็มีโต๊ะ craft เฟอร์นิเจอร์เก่าๆอันนี้อะนะเฮ้ยเราชอบ mood and tone มากเลยอะทุกคน ในระหว่างกระบวนการสร้าง พวกไม้และหินอาจจะหมดลง ดังนั้นก็จะต้องไปตัดใหม่ครับ ในกรณีที่วัสดุหมดลง เราก็จะขอให้คุณเลือกต้นไม้จากสวนนี้ และสั่งให้เราตัดทุกอย่างก็จะเรียบร้อย โอเคค่ะ อันนี้ก็จะสอนวิธีการทุกคนดูนี่สิ มันมีpanel ระบบการ craft เฮ้ย เราสามารถคลิกเลือก craft เฟอร์นิเจอร์ไปได้ตามเลเวลของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้เลเวลเราน่าจะเลเวล0เลย ดูซิว่าเรา craft อะไรกันได้บ้าง แต่ละอันก็จะบอกนะคะว่าใช้ไม้เยอะแค่ไหน ใช้หินเยอะแค่ไหน เฮ้ยมันเพลินๆเลยอะเดี๋ยวนะคะ ห้องนอนแขกข้างบนก็จะต้องมีเตียงถูกไหม และก็โต๊ะตกแต่งอันนี้ไหม เอา2อย่างก่อนก็พอค่ะ ไม่มั่นใจเลยว่าจะมีที่วางอะไรมากมายแค่ไหน อ๋อ แล้ว bug ตอนนี้ที่เจอก็คือถ้าเราลากพนักงานเข้าไปในห้องที่เป็นห้องที่ยังล็อกที่ยังไม่ unlock อะค่ะ เช่นห้องเนี้ยขึ้นเป็นกุญแจล็อกอยู่ แล้วเราลากน้องเข้าไป น้องจะติดค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระหว่างที่เราทำภารกิจเหล่านี้ เราจะต้องเริ่มใหม่หมดเลย เริ่มเกมใหม่หมดเลยค่ะ ไม่สามารถเอาหน่องออกมาได้ cool มากๆเลย ดูนี่สิ what เฮ้ยไม่คิดว่าเขาจะใส่ใจแอนิเมชันส่วนนี้ให้ด้วยอะ วิดูเพลินมาก และก็เสร็จแล้วห้องน้ำพนักงาน ห้องต่อมาก็คือ bath house ค่ะ ห้องนี้ ไม้ทุกอย่างก็จะประกอบเข้าหากันเสมือนเวทมนต์เลยค่ะ ระหว่างที่รอก็คือมีแอนิเมชันสวยๆ ให้ดูแบบนี้เลยอ่ะน้องเรียกเราอีกแล้วค่ะ ว่ายังไงลูก คุณได้กลิ่นแห่งความสดชื่นไหมล่ะ ฉันมั่นใจว่าเรามีซิงค์ล้างมือที่ไม่ได้ใช้แล้วในห้องใต้ดินก็คือ อ๋อ ถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์เขาก็จะเก็บไว้ใน box แบบนี้ค่ะอุ้ยมันน่ารักอ่ะ มันสื่อความเป็น magical อยู่ตลอดเวลา เราชอบ ก็แค่บอกเราว่าเราต้องไปวางมันตรงไหนและเราก็จะไปติดตั้งทันทีวินี่คือห้องนอนน้องๆ ดูนี่ อ๋อ พอเรา unpack เราก็จะสามารถเลือกตำแหน่งวางเฟอร์นิเจอร์นั้นๆได้ โอเค ลองดูซิ นี่นะคะ unpack แล้วเราก็จะเลือกได้ว่าจะวางตรงไหนอ่ะ เราจะมีซิงค์ล้างมือตรงนี้ไหม วางแบบง่ายๆไปก่อนค่ะ ยังไม่ต้องใส่ใจความสวยงามมาก ขอแบบ functional ก่อน ขอแบบใช้งานได้ก่อน เพราะพวกเราก็มือใหม่ หลังจากวางไปแล้วเขาก็จะเป็นสีฟ้าไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าน้องๆยังไม่ว่างค่ะ เราสั่งงานเขาไปกันเยอะนิดนึง คือเขาก็จะไปขนหินขนไม้มาโยนใส่เครื่อง craft เฟอร์นิเจอร์นี้กัน ตัดต้นไม้ก่อนไหมคะ quest ให้ตัดต้นไม้ก็มาละอะคือตอนนี้คิวน้องแน่นมากอะน้องจะ bug หรือไม่ น้องอยู่ในระยะเพิ่งพัฒนาเป็นตัวอ่อน 11 เดือนแรกเองอะแต่ภาพสวย detail สวยได้ขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยแล้วเวลา craft เตียงทุกคนดู detail เขาก็จะแบบเป็นแผนผังเตียงลงมาแบบ Disney princess มาก เหมือนได้ยินเสียงคนตัดไม้เดี๋ยวนะ น้องมีแยกหน้าที่กันอ๋อน้องเขาก็มาตัดไม้ตัดหิน แล้วมีใครย้ายเฟอร์นิเจอร์ให้เรา อ๋อ เราอดดูเลยค่ะทุกคน มันมีน้องมาย้ายเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ก็จะได้และอ่างล้างมือ เราทำ quest ต่างๆไปพร้อมๆกันได้นะคะ สิ่งต่อมาที่เราต้องทำก็คือจะต้อง unpack art deco bathroom store เวลาวางมันจะเป็นมุมมองแบบนี้อยู่นะคะ มันจะมองไม่ค่อยถนัด ดิฉันเชื่อว่าเขาน่าจะปรับมุมกล้องตอนบิวให้ดีกว่านี้ อ้าว ดิฉันเพิ่งเห็นว่าเขาให้วาง sink 2อันน่ะนี่ไงเราจับน้องได้แล้วเนี่ย จับได้แล้วว่าน้องเขา unpack เฟอร์นิเจอร์ในห้องเก็บของยังไงนะคะ ก็คือเขาก็วิ่งมาเอาแล้วก็ขึ้นลิฟต์ตัวนี้ฟรืดขึ้นมา ผ่านห้องแขกต่างๆ มาเรื่อยๆ มาถึงห้องนี้ปุ๊บน้องเขาก็จะมาโยนใส่ตรงนี้ใช่ไหม ซึ่งก็จะกลายเป็น shower อันสวยงาม โอ้ น่ารักอะวางก็วาง นี่ดิฉันวางได้มั่วมากเลยอะดิฉันเพิ่งมาเห็นนะคะว่ามันต้องวาง 2 อัน นอกจากนี้ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้อยากดูแอนิเมชันแล้วมองน้องดุกดุกดิกดิกวิ่งไปวิ่งมาในช่วงที่งานยุ่งนะคะ เราอยากจะ fast forward ก็มาคลิกด้านบนนี้ได้เลยค่ะเราก็สามารถ speed up ทุกอย่างขึ้นไปได้เลย เราสามารถหมุนได้ด้วยนะ ใช้ปุ่ม Q กับ E อันนี้ก็จะให้อยู่แบบนี้ค่ะ คือเป็นการวางห้องน้ำที่ไม่สมเหตุสมผลในการใช้งานแต่อย่างใดค่ะ ให้อภัยดิฉัน ดิฉันลืมไปค่ะว่าต้องวาง 2 อัน นี่ค่ะของที่เขา craft กันเสร็จแล้วก็จะวางอยู่ตรงพื้นข้างหน้า นี่ค่ะ guest bedroom อันใหม่เราก็จะวางประมาณตรงนี้ได้ไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ ก็จะต้องทำความสะอาดหลังจากที่ก่อสร้างเสร็จแน่นอนก็ต้องมีเศษหินเศษไม้ อ๋อ ชึบขอบคุณนะลูก เรียบร้อย อย่าลังเลเลยที่จะเปิดโรงแรมค่ะค่ะโอเค เปิดก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะ ขอวางโต๊ะข้างหัวเตียงก่อน อันเนี้ยที่เรา craft กันมาค่ะ พอวางโต๊ะข้างหัวเตียงปุ๊บ พวกเราก็จะเปิดโรงแรมปั๊บ เปิดโรงแรมกันดูสิทำยังไงอ่ะ ก็คือคลิกที่ล็อบบี้แล้วก็เปิดได้เลย โอเค เปิดโรงแรมแล้วค่ะท่าเรือตรงเนี้ยที่รอรับแขกอะสวยมาก เฮ้ย ตกกลางคืนไฟก็สว่าง อุ๊ยอุ๊ยเรือเลี้ยวมาแล้วค่ะ มาแล้ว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  น้องชะมดค่ะ น้องชะมดมาเป็นแขกแก๊งแรกของเรามาแล้วมาแล้ว โอ้นี่ไงเขาให้เรา accommodate หรือว่าอำนวยความสะดวกให้แขกค่ะ ด้วยการเลือกห้องให้แขกต่างๆ อันนี้ก็อยากจะอยู่ห้องที่เป็นห้องสำหรับ 1 คนอย่างเงี้ยเปล่า ส่วนคนนี้ก็มาอยู่ห้องนี้ ซึ่งเป็นห้องสำหรับ 2 คน อ๋อ ส่วนน้องที่มีห้องไม่พอน้องก็กลับไปนอนบนเรือ ทำไมมันเศร้าๆอ่ะ เป็นครั้งแรกที่เชฟเรียกใช้งานเรา อย่างที่คุณเห็นนะตอนนี้เรามีแขก on board ฉันไม่มีเวลาหรอกนะว่าแขกอยากจะกินอะไร เนี่ยแหละที่อยากจะให้คุณช่วยคิดเมนูหน่อย อยากจะให้อะไรเป็น appetizer ดีล่ะ อันข้างบนแล้วกันทุกคน เนี่ย tentacle สีสวยสีกาแล็กซี่อะเนาะ เหมือนของมีพิษเลย เอาเป็นสีม่วงๆกาแล็กซี่แล้วกันเนาะ และอีกอย่างหนึ่งนะ คอยดูห้องทานข้าวมาด้วยล่ะ ถ้าแขกมานั่งก็ต้องคอยคลิกรับออเดอร์ให้ตรงตามคิวด้วย โอเคจ้า แล้วก็จะขึ้น tutorial มาให้เหมือนเดิมนะคะ เราก็ต้องคลิกที่แขกแล้วก็เลือกรับออเดอร์ โอเค ง่ายๆ easy peasy ไปคุณลุง ตอนนี้ลุงก็กำลังขนวัตถุดิบต่างๆ ลงไปข้างล่างนะคะ ซึ่งเป็นห้องครัวตรงนี้ คนไหนมาก่อน <laughs> คนไหนมาก่อนจำบ่ได้โอเคโอเค คลิกคลิกมั่วเลยแล้วกันค่ะ นี่หรือเปล่า แล้วก็คนนี้ แล้วก็คนนี้ ไป รับออเดอร์ด่วนๆ เราก็สามารถ fast forward ได้เหมือนเดิมค่ะ รับออเดอร์ รับออเดอร์ โอ้ ใครว่างก็มาช่วยรับออเดอร์ค่ะ แล้วก็เรียงไว้บนนี้ จานที่1เรียบร้อย และลิฟต์มีตัวเดียวไง มันก็เลยลำบากนิดนึงค่ะ อ๋อ ลุงไปเก็บผลไม้ป่าค่ะ วัตถุดิบไม่พอ อุ้ยนี่ไง พวกแอปเปิลพวกอะไรอย่างเงี้ย คือต้องคอยเก็บไว้ค่ะ จะได้ไม่ต้องคอยวิ่งขึ้นมา หลังจากแขกทานข้าวเสร็จแล้ว เขาก็จะขึ้นไปบนห้อง แล้วก็จะไปเอากระเป๋าแล้วก็เช็คเอาท์ เข้าใจเข้าใจ แต่ว่าตอนนี้แขกยังไม่ได้อาหารเลยไม่ใช่เหรอคะ แล้วพวกนี้คือเราช่วยเสิร์ฟได้ไหม เหมือนเราจะช่วยเสิร์ฟไม่ได้นะคะ ทำได้แค่รอแล้วก็ดู ไม่พอมีลูกค้าใหม่มาอีก จะทำทันได้ยังไงอะภายในเวลา1ชั่วโมงเพิ่งจะเสิร์ฟไป2จาน แขกขนกระเป๋าเช็คเอาท์น่ารักมาก ตอนนี้ก็ผ่านไป1คืนแล้วนะ เราทำงานได้ดีกันเลยล่ะ ดีตรงไหนวะเนี่ยเสิร์ฟอาหารยังไม่ครบเลย เราไม่อยากจะให้แขกเรานอนบนเตียงที่ใช้แล้วหรอกนะ อ๋อ แปลว่ามีกิจกรรมเปลี่ยนผ้าปูที่นอนด้วยงั้นเหรอคะ อย่าลืมล่ะว่าผ้าปูที่นอนที่ใช้แล้วก็จะต้องถูกสั่งให้เอาไปล้างไปซักไปตากแห้ง โอ้จริงจัง Laundry Day มาก คือมันก็เลยมี panel ที่เป็นวงกลมกว้างอะดิฉันมั่นใจว่าต่อไปพอพัฒนาการของเกมมันสูงขึ้น เราก็น่าจะมี action เต็มไปหมดเลยค่ะ เต็มบาร์ไปหมด มีอะไรให้ทำเยอะไปหมดแน่ๆ ก็เลือกได้เฉพาะห้องที่เช็คเอาท์นะคะ 2 ห้องนี้เช็คเอาท์ไปแล้ว อันนี้ก็ยังไม่เช็คเอาท์เพราะว่ายังกินข้าวไม่เสร็จ โอเคโอเคโอเค คือเป็นทั้งพ่อครัวทั้งคนเปลี่ยนผ้าปูที่นอน อุ้ยวันนี้เรือพ่อค้าจะมาถึงที่ท่าเรือ และเมื่อเรือมาถึง กรุณาซื้อ ingredient หรือวัตถุดิบที่ต้องใช้ในการทำกับข้าวจาก list ให้ครบ ในขณะที่สั่งวัตถุดิบจะซื้อ crafting material หรือวัสดุในการ craft อะไรก็ได้นะ หลังจากซื้อทุกอย่างที่ต้องการแล้วก็บอกเราด้วยนะ เราก็จะได้เอาของจากท่าเรือไปเก็บ โอ้โห ละเอียดมาก โอ้ มาแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย เรือมันจะสวยอะไรขนาดเนี้ย Shopee ทางอากาศรีบซื้อเลยค่ะ มีโค้ดส่วนลดไหม เดี๋ยวนะคะ เราต้องดู list พ่อครัวก่อนค่ะ พ่อครัวอยากให้ซื้อซูริมิ ซูริมิ ซื้อซูริมิ เขาก็จะยกแล้วก็ไปวางบนท่าเรือให้ อ๋อ เขาทำให้เราดูก่อนมั้งคะ มันจะได้เข้าใจแบบง่ายๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะวางแบบ เฮ้ย detail ดีเกิน นี่แค่เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งยอดเยี่ยมที่คุณสามารถทำได้ใน Hotel Galactic เปิดตัวได้สวยงามอยากยืนปรบมือมาก และเนื้อเรื่องตัว test ก็จบแล้วค่ะ นั่นเป็นแค่น้ำจิ้มมาให้ลองเล่นนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ บ๊ายบาย